สวัสดีค่ะ พบกับช่องโอ๋มายก๊อดนะคะ ก็วันนี้มาดูแลสายตากันดีกว่านะคะ ดีกว่าให้เราแบบสายตาเราเบลอก็ตัวนี้เลยค่ะ Vit to Go นะคะ วิตามิน A ที่โอเลือกมาใช้บำรุงสายตาของโอเองนะคะ ก็วิตามินตัววิตามินตัวนี้มีสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะ ก็เดี๋ยวโอแกะให้ดูว่าหนึ่งซองนะคะ จะมีสองแคปซูลนะคะ รับประทานได้ครั้งละหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งวันละหนึ่งครั้งนะคะ หลังอาหารเดี๋ยวมาดูนะคะ เม็ดเล็กแต่นี่ไงคะเม็ดเล็กนะคะ ก็รับประทานง่าย แล้วก็มีมีคุณประโยชน์กับสายตาเราช่วยบำรุงสายตานะคะ ก็สารสกัดจากดอกดาวเรือง มีเทียบเท่ากับลูทีน แปด มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีสารสกัดอะเซโรล่านะคะตัวจากเชอร์รี่นะคะ แล้วก็มีบินบิเบอรี่ แล้วก็มีโทลีน แล้วก็มีส่วนของวิตามิน A เข้ามาช่วยในเรื่องเรื่องสายตาเรานะคะ ก็หลังจากที่โอกินตัวนี้เข้าไปอ่ะโอรู้สึกว่าดีขึ้น แต่วันนี้ทำไมถึงใส่ เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่า ตอนนี้สุขภาพตาโอดีขึ้นนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ Vit to Go นะคะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเอง ช่วงนี้โรคระบาด แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพสายตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ